แล้วก็วันที่พูด เก็บเสียงไว้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทั้งนี้เผื่อว่าผมตายไปแล้วจะได้ทราบว่าผมพูดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ความจริงเรื่องผมเป็นคนบ้านี่ ผมเป็นมาหลายปี ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ความบ้าของผมมาระงับลง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แต่ว่าท่านทั้งหลายอยากจะถามว่าทำไมจึงบ้า แต่ความจริงผมรู้สึกตัวว่าผมยังไม่ได้บ้า แต่ว่าถ้าจะบ้า ก็ใช่เหมือนกัน ที่ว่าใช่ก็เพราะว่าอารมณ์ไม่เหมือนคนอื่น ตามธรรมดาถ้าเราเข้าวงเหล้า ไปนั่งกับคนที่เขากินเหล้าถ้าเราไม่กินเหล้าด้วยเขาหาเราบ้า เขาเล่นการพนัน ถ้าเราไม่เล่นการพนันกับเขาเขาหาเราบ้า นี่แต่นี่ถ้าเข้าวงพระ ถ้าพระท่านเอาแต่ตำราอย่างเดียว และก็ไม่ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าซึ่งมีความรู้ไม่เหมือนเขาเขาก็หาเราบ้า แต่สำหรับความบ้าของผม ไม่ใช่แต่ว่าพระจะให้บ้า มันเป็นทั้งพระทั้งประชาชนหลายคนด้วยกันที่เขาให้บ้า ความก็มีอยู่ว่า เมื่อป.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ปีนั้นหล่อรูปหลวงพ่อปาน ที่วัดท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ท่านหญิงวิภาวดีคือหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดี ท่านได้ทูลเชิญพระบาทสมเด็จเจ้าหัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ให้มาเททรงเททอง แล้วก็ในการนั้นตามธรรมดาพระบาทสมเด็จเจ้าหัวนี่ท่านเสด็จไปไหน สิ่งมหัศจรรย์ที่เราไม่คิดก็จะปรากฏขึ้นเสมอ นั่นคือฝนตก อากาศปกติธรรมดาธรรมดาไม่น่าจะมีฝน ก็มีฝนตกลงมา แต่เวลาที่ฝนตกฝนไม่ทำความเสียหายแก่งานเลย ทุกคนเกลับกลับมีความชุ่มชื่นว่าเวลานั้นเป็นเวลา ฤดูร้อนมากเป็นเดือนเมษายน แต่ว่าพอเวลาใกล้ที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวจะทรงเสด็จจริงๆจะมาถึง ฝนก็หายหมด ปรากฏว่าคนทุกคนรับความเชื่อมใจเป็นพิเศษ อาการอย่างนี้บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร และญาติโยมพุทธบริษัทที่รับฟังโปรดทราบ จะคิดว่าฝนตกเป็นเรื่องธรรมดาของอากาศดินฟ้าอากาศอันนี้ไม่จริงแน่ ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าพิสูจน์แล้ว ก็เวลาพวกเราเรามากันเองพระมากันตั้งเยอะแยะทำไมฝนไม่ตก และก็ฤดูนั้นไม่ใช่ฤดูฝน ก่อนหน้าที่ฝนจะไม่จะตกก็ไม่มีทีท่าเลยว่าฝนจะตก สำหรับวันนี้เสียงแรมแอมไอขากเสมหะบางก็ต้องขออภัย เรายังป่วยอยู่มากตอนเช้าเดินโซซัดโซเซถึงเวลาบ่ายโมง อาการยังไม่ค่อยดีขึ้น มาตอนนี้ก็รู้สึกว่าใจสั่นลิกแต่ว่าเพื่อธรรมะ เพื่อธรรมะผมก็ทำ ทำเพื่อสุดช่วยการปฏิบัติของบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร ฉะนั้นหากว่าเสียงจะแหบแห้งไปบ้าง การขาดเสียขากเสมหะจะปรากฏขึ้นก็ต้องขออภัย เป็นนั้นว่าเมื่อพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงเสด็จ และมีพระบรมราชินีนาถเสด็จด้วย การเททองปรากฏขึ้น ต่อมาก็มีโอกาสได้เฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวในในโบสถ์ในพระอุโบสถ พระองค์ก็ทรงตรัสถามหลายๆอย่าง แต่ว่าพวกคนทั้งหลายโปรดทราบไปด้วยนะ การจะคุยกับคนก็ต้องดูว่าคนประเภทนั้นเป็นอะไร อันนี้ผมไม่ได้หมายความว่าพระองค์เป็นพระบาทสมเด็จเจ้าหัวของประเทศไทยโดยเฉพาะ ผมหมายถึงว่าท่านผู้จะคุยกับเราเป็นผู้ทรงธรรมหรือเปล่า สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ผมทราบมาดี พระองค์ทรงธรรมดีเลิศ เพราะผมก็ไม่เคยเห็นใครปฏิบัติได้ดีในอย่างดีอย่างพระองค์ ถ้าจะถามว่าเอาผมก็เปรียบเทียบอย่าเลยครับ อย่าเข้าไปเปรียบกับท่านพระกับฆราวาสเปรียบเทียบกันไม่ได้ พระมีภารกิจน้อยกว่าฆราวาส ฆราวาสมีภารกิจมากกว่าพระก็ต้องทำมาหากิน พระนี่มีชีวิตอยู่เพราะอาศัยฆราวาสเลี้ยงโดยตรง ข้อนี้ขอบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่าน จงอย่าลืม ถ้าลืมข้อนี้จะกลายเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน ความดีของพวกเราจะหมดไม่ไม่ปรากฏว่าเป็นคนมีความดี เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าความเป็นผู้มีความกตัญญูรู้อุปการะคนที่ท่านทำแล้ว คือท่านช่วยเราท่านสงเคราะห์เราแล้ว และเราก็ตอบสนองท่านด้วยความดีพระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นคนดี ถ้าเราขาดความกตัญญูรู้คุณ กับท่านผู้มีคุณ ในเมื่อพระพุทธเจ้าไม่ทรงยกย่องว่าเป็นคนดีเราก็เป็นคนเลว ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงอย่าลืมความดีของท่านที่สงเคราะห์ แต่สำหรับฆราวาสก็ต้องดูเหมือนกัน ท่านส่งเสริมเราท่านสงเคราะห์เราหรือท่านทำลายเรา สำหรับท่านที่ทำลายเราแล้วก็เฉยๆอย่าไปโกรธท่านอย่าไปว่าท่าน ให้ถือว่าอาการอย่างนั้นมันเป็นกฎของกรรม ในเมื่อกรรมชั่วเข้าไปสนองใจของท่านเข้าไปครองใจ ท่านผู้นั้นก็จะทำความดีอะไรไม่ได้เลย ใครเขาทำดีเห็นเป็นชั่วใครเขาทำชั่วเห็นเป็นดี ตัวเองก็ชอบประพฤติชั่วชอบเบียดเบียนคนอื่นอยู่เป็นปกติ นี่เป็นลักษณะของอกุศลกรรมครอบงำจิต แต่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านอย่าลืมว่าองค์พระองค์ทรงทำดีมาก เห็นว่าการปฏิบัติปฏิบัติของพระองค์ การเสด็จไปเยี่ยมบรรดาประชาชนทั้งหลาย ความจริงพระองค์ไม่ได้เสด็จไปเยี่ยมเฉยๆนะ ไปถามอย่างโน้นไปถามอย่างนี้แล้วก็กลับไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนั้นก็ยังถือว่าดีแต่ว่าดีไม่มาก แต่ว่าที่พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อย ใครเขาขาดแคลนน้ำหาทางให้มีน้ำขึ้น ใครเขามีความอดอยากหาทางให้มีให้ทรงชนะฐานะดีขึ้น ทรงห่วงใยประชาราษฎร์เป็นอย่างเลิศ อันนี้จะต้องคิดว่าอย่างน้อยที่สุด คำว่าความดีอย่างน้อยนะ พระองค์จะต้องทรงคุณธรรมสี่ประการครบถ้วนเป็นอันดับแรก นั่นคือสังคหวัตถุสี่ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าสังคหวัตถุทั้งสี่ประการนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขในท้องที่ที่เราอยู่ ถ้าสามารถปฏิบัติได้ทั้งโลกโลกก็จะมีความสุข สังหวัตถุสี่มีอะไรก็คือหนึ่งทานการให้การยื่นโยนกันให้แกงบ้างให้ข้าวบ้างให้ของใช้บ้างตามกำลัง ที่เราจะพึงสงเคราะห์ถ้าเขาอดเราให้เขาไม่มีเราให้ ถ้าเราไม่มีเราอดเขาก็ให้เหมือนกัน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบูชาละบตีบูชัง ผู้บูชาเขาย่อมได้การบูชาตอบ วันโกปฏิวันทนัง เราไหว้เขาเราก็ได้ไหว้ตอบ คำว่าบูชาหมายถึงการยอมรับนับถือ ไม่ใช่หมายว่าเป็นการจุดธูปเทียนบูชากันไม่ใช่อย่างนั้น ยอมรับนับถือซึ่งกันและกันไม่เหยียดหยามไม่ทำลายซึ่งกันและกัน ยอมรับสิทธิซึ่งกันและกันหนึ่งไม่คิดประทุษร้ายร่างกายเขา สองไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาโดยไม่ชอบธรรม สามไม่เยื้อแย่งคนรัก สี่ไม่พูดปด ห้าไม่พูดคำหยาบ หกไม่พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน เจ็ดไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ แปดไม่ดื่มสุราเมรัย เก้าไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมามาโดยไม่ชอบธรรม แล้วก็สิบไม่คิดประทุษร้ายใครสิบเอ็ดทำความเห็นให้ถูก ก็รวมความว่าถ้าอาการทั้งสิบรายการนี้ทรงตัวโลกก็มีความสุข ทีนี้ปัจจัยส่วนหนึ่งที่เราเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็เป็นเหตุให้มีความดีความชอบ ต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างถนอมน้ำใจกัน เพราะต่างคนต่างเป็นมิตรกัน ต่างคนต่างดีก็หากันมันก็มีแต่ความดี เขาขาดแคลนเราให้เราขาดแคลนเขาให้ต่างคนก็ต่างรักกัน สองปิยวาจาวาจาที่น่ารัก วาจาที่น่ารักที่ก็เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขกายสุขใจเหมือนกันต่างคนก็ต่างรักกัน สามอัตถจริยา การช่วยเหลือในการงานของบุคคลอื่นที่ก็ขาดแคลนการงาน อันนี้ก็เป็นปัจจัยรักกัน สี่สมานตตาการไม่ถือตัวไม่ถือตน อันนี้ก็เป็นปัจจัยเกิดความรัก รวมความว่าอันดับแรกความดีของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว อันดับแรกนี่สังคหวัตถุสี่ประการพระองค์ทรงครบถ้วน เป็นความดีเบื้องต้นที่เราจะพึงเห็น ต่อไปก็เป็นการความดีอันดับที่สอง ให้ความดีอันดับที่สองนี่ผมไม่จัดเรียงลำดับตามธรรมะนะ อันดับที่สองนี่ผมแปลกใจในพระองค์ ผมก็ต้องถือว่าผมสู้พระองค์ไม่ได้ เพราะว่าพระองค์มีภารกิจมากทำได้อย่างนั้นผมทำยาก นั่นก็คือไม่ทรงนินทาใคร ไม่ทรงตำหนิใครว่าเลว ผมคือได้มีโอกาสได้เฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวหลายครั้ง ก็ต้องบอกว่าหลายครั้ง ไม่เคยทรงตำหนิใครเลยอันนี้แหมเป็นเรื่องหนัก ที่คนอื่นทำได้ยากจริงๆและการถือพระองค์ว่าเป็นอะไรพระองค์ก็ไม่มี เข้าไปหาใครก็ตามทรงถือว่าเป็นกันเองอยู่เสมอ เจนว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวเวลาเสด็จเยี่ยมประชาชน พระองค์ก็ทรงนั่งใกล้ๆเขาคุยกันแบบธรรมดาธรรมดากับปู่ย่าตายายทั้งหลาย และบรรดาประสงค์นิกรทั้งหลายที่คุยตามปกติ บางครั้งผมเห็นท่านนั่งพับเพียบคุยกับบรรดาบรรดาคุณยายทั้งหลาย นี่การไม่ถือตัวไม่ถือตนของพระองค์นี่ดีเยี่ยม แต่ว่าครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงตรัสกับผมเอง ว่ากิเลสหยาบที่มีความชั่วมากก็คือมามานะการถือตัวถือตน พระองค์ทรงถือว่าการถือตัวถือตนเป็นความหยาบของอารมณ์เป็นความหยาบของจิต เป็นกิเลสที่หยาบมากอันนี้จริง และก็พระองค์ไม่ทรงถือพระองค์จริงๆผมเคยพบข้าราชการผู้ใหญ่ และเศรษฐีข้าราชการผู้ใหญ่จริงๆท่านก็ไม่ถือตัว แต่เท่าที่ผมพบนะ ข้าราชการผู้ใหญ่ข้าราชการผู้น้อยส่วนใหญ่จริงๆท่านไม่ถือตัวสำหรับผม แต่ว่ามีบางจุด บางท่านกลายเป็นภูใหญ่ไป วางท่าสมองหน้าไม่ไหวเลย แต่ถ้าบางทีพูดน้ำลาย ก็เรียกว่าไม่มีหางเสียง เขาเรียกเขาพูดพูดยังไงภาษาภาษาชาวบ้านผมนึกไม่ออก คือพูดบนบนห้วนสะบัดสะบัด ส่วนมากไม่จะเป็นคุณนางผู้น้อย วางตัวเกินพอดี ผมเห็นแล้วผมก็สลดใจ นี่อีกส่วนหนึ่ง ที่มีความสำคัญที่สุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่นก็คือทรงจิต เป็นฌานสมาบัติได้ดีเป็นเลิศ ผมขอสรรเสริญพระองค์ ความจริงการสรรเสริญของผมนี่ก็คงไม่มีผลตอบสนองเป็นวัตถุ ทั้งนี้ผมไม่ต้องการด้านวัตถุผมต้องการอย่างเดียวคือพูดตามความเป็นจริง อย่าลืมนะว่าผมพูดถึงเรื่องพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยจริงๆถ้าไปเทียบกับความดีของพระองค์มันไม่พรรณนากันไม่ไหว ส่วนสำคัญคือกำลังใจของพระองค์ในการเจริญสมาธิ สามารถเข้าฌานออกฌานได้ตามเวลาตามที่ต้องการ สำหรับด้านวิปัสสนาญาณนั่นท่านทำถึงไหนผมไม่ทราบ เพราะเป็นเรื่องความสะอาดของจิตแต่ผมมีความมั่นใจ ว่าพระองค์ทรงมีความความฉลาดความสะอาดของจิตมากเหลือเกิน ยากที่จะจะพูดพรรณนาได้ และก็มีคนเขาชอบมาถาม ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระอริยเจ้าไหม หรือว่าเป็นพระโพธิสัตว์อันนี้ผมก็ไม่รู้กำลังใจของพระองค์เหมือนกัน แต่ว่าถ้าดูด้านพระราชกิริยาวัตรของพระองค์แล้ว จริยาวัตรของพระองค์แสดงออกชัดว่าเป็นจริยาของพระโพธิสัตว์ แต่ก็ผมไม่ยืนยันนะครับเพราะผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า อันนี้เป็นทางสังเกตของผมเอง ก็รวมความว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมีความดีขนาดนี้ ไม่ดีแต่จริยาที่ประพฤติภายนอก แถมดีภายในภายในดีมากซะด้วย ด้านจิตใจนั้นดีมากครับอย่าประมาทท่านนะ บรรดาเพื่อนของผมที่ห่มผ้ากาสาวพัส ถ้าเห็นพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเสด็จมาหรือไปไหนก็ตาม จงอย่าคิดว่าท่านเป็นฆราวาสธรรมดา ความจริงท่านก็เป็นฆราวาสถ้าไม่นุ่งสบงจีวร แต่กำลังใจ อารมณ์จิตของพระองค์นี่สะอาดมากบางทีพระห่มจีวรสบงจีวรหลายๆท่าน ไม่สามารถจะทำความดีได้แค่ หนึ่งในร้อยของพระองค์ก็มีมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าผมเป็นนักบวช ผมย่อมรู้ในจริยาของนักบวช นักบวชที่ดีท่านก็มีมาก ที่เลวไม่เอาไหนเลยท่านก็มีมาก ก็รวมความแล้วว่าวันนั้น ผมจะต้องเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นวาระแรก ที่เสด็จมาถึงวัดท่าซุงก่อนนี้ก็ไม่เคยเฝ้า ถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่ได้จดไว้นะ อาจจะเป็นวันที่ยี่สิบเมษายนก็ได้ ก็รวมความว่าก่อนที่จะเข้าพบกับพระองค์ ผมทำยังไง อันนี้กำลังใจด้านแรกขอแนะนำกับบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร ที่มีกำลังใจไม่เข้มแข็งอย่างผม ผมก็ทราบว่าถ้าพบพระบาทสมเด็จเจ้าหัวตามลำพัง คำว่าตามลำพังหมายความไม่ใช่กลุ่มคนมาก ไม่ใช่อยู่องค์เดียว แต่ว่าเป็นส่วนน้อย ตอนนั้น ก็ต้องคิดว่าพระองค์เป็นใคร สำหรับกำลังใจของผมมีความรู้สึก เหมือนกับนิยายที่เขาเขียนกัน เขาว่าประเทศเมื่อถึงคราวทุกข์ยากลำบากยากแค้น จะต้องมีพระราชาทรงธรรม ที่เรียกว่าธรรมิกราชและธรรมิกราชา มาสงเคราะห์ ความจริงธรรมิกราชก็ดีธรรมิกราชาก็ดีก็ไม่มีอะไร ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าพระราชาผู้ทรงธรรม ถ้าเรียกธรรมิกราชขึ้นมาว่าโอ้โหใหญ่โตเหลือเกินแต่ความจริงก็ใหญ่ คนที่ทรงไว้ซึ่งความดีเราจะถือว่าเล็กไม่ได้ เขาจะมีฐานะเช่นใดก็ตามถ้ามีความดีเราก็ต้องเทิดบูชาความดีของท่านผู้นั้น แต่นี้สำหรับสำหรับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่ผมไม่สงสัย ที่ไม่สงสัยเขาจะว่ายังไงก็ช่าง เพราะในยุคนั้นเขาหาผมเป็นคนบ้าอยู่แล้วเนี่ย ผมก็ต้องบ้าคิดตามอารมณ์ของผม ผมคิดว่าวันนี้เราจะพบกับพระราชาผู้ทรงธรรม เรียกตามภาษาบาลีว่าธรรมิกราช ถ้อยคำของพระองค์ที่ทรงตรัสออกมาแต่ละคำต้องประกอบไปด้วยธรรม และสำหรับผมเองก็ไม่ใช่เฟื่องฟูในธรรม ไม่ใช่เป็นผู้มีความรู้รอบคอบทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บรรดาบางท่านมีความรู้อยู่ ผมจะทำยังไงถ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงถามอะไรขึ้นมาแล้วผมตอบไม่ได้ คำว่าผมตอบไม่ได้ผมก็ไม่ได้อายพระองค์ เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่สัพพัญญูไม่รู้ทั้งหมด ผมสามารถจะตอบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้ แต่ก็คิดในใจว่าถ้าอะไรบ้างที่ไม่เกินความสามารถของเรา และก็ไม่เกินความความสามารถของท่านผู้สงเคราะห์ สงเคราะห์ผมอยู่นะ ท่านผู้สงเคราะห์ผมอยู่นี่เป็นท่านที่พวกท่านเคยเห็น แต่ก็ไม่ปรากฏเป็นร่างเนื้อหรือหนังให้ปรากฏ ผมคิดว่าผมควรจะตอบได้ทุกอย่างที่พระองค์ทรงตรัสถาม ทั้งนี้คงไม่ต้องคงก็จะไม่ใช่เฉพาะปัญญาของผมผมจะขอพึ่งบารมีท่านผู้ทรงคุณพิเศษ ฉะนั้นเวลาที่จะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในพระอุโบสถในโบสถ์วัดท่าซุง ก็ได้รัตนาบารมีของทุกๆพระองค์ที่สงเคราะห์ ว่าถ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงถามอะไรขึ้นมา ก็ขอให้ตอบได้ตรงทางความเป็นจริง วันนั้นมีโอกาส อยู่กับท่านคือท่านสนทนาด้วย ตามที่เวลาเจ้าหน้าที่เขาบอกมา เขาบอกว่าพระองค์ทรงใช้เวลา สี่สิบห้า นาที ซึ่งมีใครเขาบอกมาก็ไม่ทราบว่าพระองค์จะทรงพบได้แค่ สิบห้า นาที ผมคิดว่าคนอย่างผม ที่มีวาสนาบารมีต่ำต้อยอย่างนี้ ถ้าจะมีโอกาสอยู่กับพระเจ้าอยู่หัวเพียงครึ่งแค่ครึ่งวินาทีผมก็ชื่นใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์เดียวของประเทศไทย คือประเทศไทยได้มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งละหนึ่งองค์ และคนไทยเวลานั้นทั้งสี่สิบห้าล้านคน ก็ยากที่จะเข้าไปใกล้แต่ว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวองค์นี้แปลกกว่าองค์อื่นทั้งหมด ซึ่งมีประชาชนได้มีโอกาสเข้าใกล้พระองค์มากที่สุด ในดินแดนต่างๆที่พระองค์ทรงเสด็จ แล้วเสด็จไปเข้านั่งใกล้คนมีโอกาสขยคูดโอชาปราศัยพูดโดยเสมอ อันนี้เป็นของหาได้ยาก แต่ถึงกระนั้นก็ดีทุกคนก็จะทำอย่างนั้นได้ยากท่านจะหาคนทุกคนไม่ได้ทั้งสี่สิบห้าล้านคน เวลานั้น แล้วถ้าผมมีโอกาสสักครึ่งวินาทีผมก็จะชื่นใจว่าในสี่สิบห้าล้านคนผมก็คนหนึ่ง ที่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระราชาผู้ทรงธรรม คำว่าพระราชาผู้ทรงธรรมอย่าคิดว่า ผมยกย่องพระองค์เกินความเป็นจริงนะ ผมบอกแล้วนี่อย่างต้นอันดับต้นสังหวัตถุสี่ขององค์ครบถ้วน ขั้นสุดท้ายกำลังใจสูงส่งในด้านสมถวิปัสสนา และขันติกำลังใจเมตตาขององค์ทรงดีมากคือใครว่าอะไรก็ตามนินทาอะไรก็ตามไม่เคยโต้ตอบ และก็ไม่เคยตำหนิใครว่าชั่ว อันนี้หาได้ยาก ยิ่งถ้ามากไปกว่านี้ผมคิดว่าเทปอีกสักร้อยม้วนผมพูดเรื่องของท่านไม่จบ ก็รวมความว่าวันนั้น เข้าไปพระองค์ก็ไม่ทรงแสดงชัด ไม่เคยถือพระองค์ และผมเองก็เป็นพระป่าพระดง ราชาศัพท์ผมก็เข้าใช้กับเขาไม่เป็นไม่รู้ว่าพระเขาพูดกับเจ้าแผ่นดินว่ายังไง ผมก็เล่นลูกทุ่งตามปกติตามปกติของผม ท่านถามมาผมก็ตอบไปท่านถามมาผมก็ตอบไปผมจำไม่ได้ถามเรื่องอะไรบ้าง มาในช่วงหลังที่พอจะนึกออก ท่านถามถึงภาวะความเป็นไปของชาติ และประชาชนในชาติ เห็นไหมบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร เพื่อนญาติโยมพุทธบริษัท ท่านไม่ได้ถามว่าพระองค์จะมีความสุขพระองค์เองจะร่ำรวยขนาดไหน ไม่ได้เคยปรารภถึงพระองค์เองเลย ทรงปรารภเฉพาะว่าเวลานี้เนี่ย บ้านเมืองมันเต็มด้วยความคับแคบ บรรดาประชาชนอดอยากยากจนกันมาก ฝืดเคืองมาก ท่านถามว่าต่อไปชาติเราจะเจริญรุ่งเรืองขนาดไหน และยังมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน ถามเข้าตรงนี้บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร ผมก็ไม่ไหวที่ ตัวคนเดียวนะไม่ไหวสู้ไม่ได้แล้ว <coughs> งานเหนื่อยก็เหนื่อยไม่มีการเตรียมการ ไม่มีหมายกำหนดการบอกจะถามกันอย่างนั้น ที่ไม่เรียกว่าท่านถามเกินพอดีนะไม่ใช่ ผมทำยังไงผมก็ต้องเอาบารมีพระพุทธเจ้าเขาช่วย และบารมีของบรรดาพระสาวกทั้งหลาย และเทวดาและพรหมเขาช่วย ผมนึกไปก่อนแล้วเนี่ยขอให้ดลใจผมตอบได้ เมื่อท่านถามมาผมก็ถวายพระพรไป เพราะว่าหลังจากนี้ไปเข้าเขตพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บ้านเมืองของเราจะเข้าเขตชะตาฟ้าสาง คำว่าฟ้าสางนี่ก็หมายความมันยังไม่สว่างยังมองเห็นหน้าก็ไม่ถนัด แต่ว่ามันก็ดีกว่ามืดถ้ามืดตื้อสักทีเดียวจะมองไม่เห็นอะไรเลย ฟ้าสางเห็นบ้างรางๆแต่ไม่ชัดเจนเห็นคนรู้ว่าเป็นคนแต่ยังไม่รู้หน้าเป็นยังไงขาวหรือดำผมงอกหรือผมดำก็ไม่ทราบ นี่เปรียบเทียบกันให้ฟัง ชะตาของประเทศไทยก็เช่นเดียวกับถ้าปีสองสี่ จะเริ่มเข้าเกณฑ์บอกว่าประเทศไทยต่อไปนี้จะไม่ยากจนนัก ท่านก็ทรงถามต่อไป ถามถึงว่าอะไรมันจะมีขึ้นมาบ้างมันจะดีขึ้นมายังไง ผมก็จำชัดไม่ได้อยากถ้าว่าต้องการจะทราบชัด ให้อ่านหนังสือพระเมตตาเพราะตอนนั้นเขียนระยะไกลๆก็ทวนไปอะไรได้บ้างก็ไม่ทราบแต่พูดเรื่องถึงน้ำมันด้วยมันมีแร่ธาตุและน้ำมัน แต่แต่ว่าวันนี้จะไปถึงไหนกันล่ะ ก็ต้องหยุดกันแค่นี้ก่อน เพราะสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วนี่ถ้าขืนพูดไปเทปมันก็เลยหน้าไป ใช่ไม่ได้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนภิกษุสามเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี